สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ กับช่องเส้นทางฝันนะครับ วันนี้พวกเราก็จะพาเพื่อนๆ หลีกหนีน้ำมันราคาสูง พาเพื่อนๆมาชมการปูพื้น ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่องของเราด้วยนะครับ พวกเราเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง เพื่อนๆ FC เขาก็ปูพื้นกันอยู่ที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็ดูบริเวณรอบๆนี้ไปก่อนนะครับ เนี่ยครับ บริเวณที่เราจะมาทำคลิปกัน ไปดูบ้านหลังนี้กันเลยนะครับ Let's go เนี่ยนะครับ เพื่อนๆ FC กำลังกวนปูนอยู่นะครับ กวนปูนนี่แข็งแรงมากนะครับ กำลังตักปูนอยู่เพื่อจะนำไปปูพื้นห้องนะครับ เนี่ยนะครับ ลักษณะกระเบื้องที่ใช้ปูพื้นนะครับ เป็นลายหนึ่งที่มีลักษณะสวยงามมากนะครับ เพื่อนๆก็ดูกันเอาเองนะครับ กระเบื้องนี้มีขนาด 30 คูณ 30 เซนติเมตรนะครับ พื้นกระเบื้องก็เรียบมากเลยนะครับ ดูแลสบายตาจริงๆเลยนะครับ
ฝีมือยิงคงแย่ ว่าฝีมือว่า
โลลงน้อย
อืม
เลยอ่ะ ปุ๊บมาเลย เดี๋ยวมีแม่นเดี๋ยวในวันที่เราไปเจอ เนี่ย โดนนี่นะ
โยนอะไรเนี่ย
น่าดูนะ ร้อนจริงๆเลย เนี่ยโดนอะไรมากกว่าจะที่ มันติดน้ำติดนะ จังคุ้งเดี๋ยวยางติดเวลา จะเป็นเวลาที่ โดนที่ได้ก็
เพื่อนๆดูดิครับแนวกระเบื้องต้องได้ระดับเดียวกันนะครับ
เนี่ยป้าไม่รู้นี่เบิ่ง
ฝีมือเขาเยี่ยมจริงๆ
ตอนนั้นแต่ว่าเพิ่งยกอะไรลงไป นิ้วแล้วห้างมาไหมอู้ตายไหมเดี๋ยว ลง เนี่ยไม่ลง เดี๋ยวเห็นเราโกงเนี่ยนี่ ตรงหน้าอยู่แล้ว
นี่คือเครื่องมือที่ใช้ตัดแต่งกระเบื้องนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังวัดกระเบื้อง เพื่อนำไปตัดให้พอดีกับมุมห้องนะครับ
โอเคอันนี้บุญรอบไปนะ หัวน้อยนี่เลย
นี่ขั้นตอนนี้แหละ
บุญไม้
ไว้ได้เดียว
ครับ
เราตัดต่อที่ว่าที่มันช่วยแล้วไง มันได้ชั่วแล้วก็ตัดเอาตีนชั่ว
พวกเที่ยวอีกหน่อย เบี้ยวอันก็ แล้ว
วันนี้ถึงอากาศจะร้อนนะครับ แต่ช่างปูพื้นก็อารมณ์ดีจริงๆนะครับ
เที่ยวเหรอ มาไปเราเลยคนนี้
ตอนนี้เข้ามาดู การยาแนวกระเบื้องกันบ้างนะครับ
Wow!
ยามแนวกระเบื้อง เพื่อปิดรอยบิ่น ไม่ให้กระเบื้องเบี้ยวนะครับ
ปิดคลิป
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆคลิปนี้คงให้ความรู้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ
เอาคลิปลา อ๋อแล้วไม่ออกฟังเลย
ช่วงสถานการณ์โควิด ดีขึ้นแบบนี้เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องของเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ